เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งหญ้า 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 จัดการหญ้าจั่งใดมาคักมาแน่แท้ มันได้ไปส่วนหนึ่งแล้ว พอส่ำนั่นล่ะ เมื่อกี้ก็ได้ส่ำนี่ล่ะ หินบักคัก หินบักคัก ได้ส่ำนั่นล่ะนะ บัดนี้เหลือโซนนี้ค่ะ นี่ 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 เบิ่งคักดูหลายบ่พี่น้อง เฮ้ย สุดยอดอีหลีว่ะ จอบเฮาก็ได้ส่ำนี่ล่ะ เบิ่งดูพุ้น เอาไหวบ่เนี่ย อีกดอนเนี่ยก็แล้วแล้วนี่ ดอนนี้ดอนเดียวก็แล้วแล้ว ถางหญ้าให้มันแล้วช่วงค่ำๆ นี่ บ่มีแดด บรรยากาศตามนี้เลย เก็บหญ้าเก็บยูไปตามนั่นล่ะ เออ ได้ส่ำนั่นล่ะนะคะพี่น้อง ตอนหนุ่มยืนอยู่นี่ก็หนาพรึบพรึบพรึบ หญ้าคักหญ้าแน่ มี <laughs> แต่ต้นนั่นนะ โอ้ ปื๊ด ดอนนี่ล่ะ ดอนนี่เอาให้เสร็จนี่ มาพี่น้อง ถางหญ้าซอยกัน หลังเขา เอ้ย บ่แม่นหลังบ้าน <laughs> สวนหลังบ้าน ถางหญ้าสวนหลังบ้านซอยกัน ใกล้สิแล้วแล้ว บ่โดนบ่นานแล้ว หม่องนี้ก็โอเคแล้ว หนาพรึบพรึบเลย ฝนก็ครึมครึมมาอีกแล้ว เมื่อกี้ตกมาสวดหนึ่งแล้วก็หมดไปแล้ว ก็บ่แน่เด้อนี่ ฟ้ามีขี้ฟ้าอยู่ บ่แน่ว่าจะตกอีกบ่ คิดว่าเด้อพี่น้อง เอ้า เฮ็ดเรียว เฮ็ดคลิปมาส่ง ส่งเรียวละ